เคยได้ยินเรื่องเสียงกระซิบจากห้องดับจิตไหม เรื่องนี้เกิดกับหมอเวรคนหนึ่งที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด หมอคนนั้นชื่อหมอเอก หมอเอกเล่าว่า คืนนั้นฝนตกหนักมาก ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยง เขาต้องเข้าเวรดึกคนเดียว ช่วงประมาณตี 3 หมอเอกได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆ มาจากทางห้องดับจิต ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนเรียกชื่อ เอก เอก หมอเอกขนลุกซู่ แต่ก็รวบรวมความกล้าเดินไปดู พอเปิดประตูห้องดับจิตเข้าไป ทุกอย่างก็เงียบสนิท หมอเอกส่องไฟฉายไปรอบๆ เห็นผ้าคลุมศพผืนหนึ่งขยับเบาๆ เขาก้าวเข้าไปใกล้ๆ แล้วดึงผ้าคลุมออก ใต้ผ้าคลุมนั้นไม่มีอะไรเลย แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ เอก ช่วยด้วย หมอเอกรีบวิ่งออกจากห้องดับจิตแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นหมอเอกก็ไม่กล้าเข้าเวรดึกอีกเลย แล้วก็ได้ยินว่าเสียงกระซิบนั้นยังคงดังแว่วๆ อยู่จนถึงทุกวันนี้ ใครได้ยินก็ขนหัวลุก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีความตายก็ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่เราคิด